สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เฮ้ย ได้เวลาเก็บเมล็ดพันธุ์ฟูหมักแล้ว เนี่ยเรา เอาไปลงอีกช่องหนึ่งแล้วนะ เอาไปลงไว้ที่ ช่องต้อมชฎาปลูกผักสวนครัว อุ้ยค่อยๆเก็บนะจ๊ะค่อยๆเก็บไม่งั้นเดี๋ยวร่วง จริงๆเราเก็บได้เยอะแล้ว เราเก็บทุกเย็นเลย ตกเย็นมาเราก็มาเก็บเมล็ดพันธุ์ฟูหมัก ใส่ซองเก็บไว้เรียบร้อยใส่ตู้เย็นเรียบร้อย เผื่อใครอยากได้ ก็ทักมา ถ้าเป็นซองเล็กๆอย่างโอเคมั่ง ฝากอาเฮียไปส่งให้อะไรอย่างเงี้ย นี่ เยอะแยะเลยตอนนี้ ต้นนี้แหละ ทำให้เราได้เมล็ดพันธุ์ ค่อนข้างเยอะ นี่ให้ดู ฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ นี่ ค่อยๆเก็บนะจ๊ะ ต้องค่อยๆ เนี่ย เพราะว่าเวลาเขาโดนลมแรงๆเขาก็จะบิน ปลิวไม่ใช่บิน นี่ ใส่ไปแบบนี้ เดี๋ยวค่อยเอาขนเขาออก เอาไปโรยๆหวานๆไว้ โรยตรงไหนก็ได้ ถ้า เมล็ดพันธุ์แข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเองอะ งอกง่าย หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลก ทุกสมัย ต้องไปฝึกร้องก่อนเราเห็นในกลุ่มของเพื่อนๆใน กลุ่มเซ็นทรัล สเปล ฟิวเจอร์พาร์ค เขาร้อง เราก็ชอบ ไม่ได้ออกไปไหนกับเขาแต่ เห็นพวกเขาส่งนู่นส่งนี่มาเราก็มีความสุข ขอให้ได้ดูคลิปพวกเขาที่เขาส่งมาเนี่ยเราจะมีความสุข เคารพคนสูงกว่า และศรัทธา ต้องไปท่องนะคะต้องไปท่อง นี่ อุ้ยได้เยอะแยะแต่แปะเป็นลม เห็นไหมเขาจะออก เนี่ยอย่างเงี้ยตุมๆเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะออกอีก เขาจะออกเรื่อยๆจนกว่าจะหมด รุ่นเขาอะ เราก็เก็บได้เยอะพอสมควร ต้องค่อยๆเก็บ จิกขึ้นมา นี่ เก็บไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก เอาไปวางหม่องนี้ดีกว่า ให้หาที่หนีบไปก่อน นี่นะเก็บ เห็นไหม นี่ แล้วก็ค่อยๆเก็บ ไปทีละนิดทีละหน่อย เดี๋ยวปลิว คนที่รักการปลูกก็ปลูกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เราเข้าใจดีคนรักการปลูกเนี่ยปลูกแล้วมันก็ ปลูกไม่หยุดน่ะ อยากได้มีรายได้ก็ขยันหน่อยเรียนรู้ทำช่อง YouTube อยู่กับบ้าน นะกระทรวงเกษียณมาก็ศึกษาหาข้อมูลเข้า วิธีทำนู่นนี่นี่นั่น วิธีทำช่องให้มัน พวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่มไง คนที่จะเข้ามาดูเราคือคนรักการปลูกนี่แหละ คือลงคลิปไปแบบรัวๆถ่ายแนวนอนนะจ๊ะ ถ่ายแนวนอน อย่าถ่ายแนวตั้งแนวตั้งก็ให้ถ่ายเป็นช็อตวิดีโอ คือที่ที่เราแนะนำให้ถ่ายแนวนอน เพราะว่า มีคนที่ยังดูใน โน้ตบุ๊กใน iPad มันจะเห็นมุมกว้างไง ถ้าเกิดถ่ายแนวตั้งอย่างเราเล่นในโน้ตบุ๊กใช่ป่ะเราก็จะถ้าเขาถ่ายแนวตั้งเราจะเห็น แคบๆอ่ะ เราถึงแนะนำพยายามแนะนำให้ถ่ายคลิปแนวนอน มีอีกปะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆ ปลูกนู่นปลูกนี่เข้าไป ลงคลิปไปแบบรัวๆเดี๋ยวคนรักการปลูกเข้ามาเจอเองอ่ะ เจอปุ๊บ กดมาดูปั๊บทีเนี้ยเขาก็จะดูซิว่า คนนำเสนอเป็นยังไงบ้างเจ้าของช่องเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย <laughs> อย่างเราห้าวห้วนๆไม่มีใครมาชอบอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่ได้แบบพูดจาหยาบคายใช่ไหม ไม่ใช่พูดคำด่าคำพูดคำด่าคำอะไรแบบนี้ไม่มี เราค่อนข้างที่ห้าวห้าวห้วนๆเฉยๆ แล้วก็ขี้บ่นไงอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม คนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ เราก็จะบ่นอยู่ในช่องของเรา แล้วก็ คือเราไม่เห็นด้วยอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ผิดกฎหมายข้าราชการทุจริตคอร์รัปชันพวกมิจฉาชีพออนไลน์เราจะบ่นจะแพร่มของเราอย่างนี้แหละ นะ ไอคนที่มันเอารูปเราไปใช้เอารูปเราไปโกงงี้ เราก็นั่งสาปแช่งทุกวันแหละ <laughs> นะ ไอพวกนี้พวก แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ปากมันจัดจัดนะจริงๆคือถ้ามันรู้ว่า เรารู้ทันมันนะ บางทียังไม่ทันด่ามันเลยมันด่าเราละ <laughs> ตอนนั้นอาเฮีย ขำอาเฮียบ่นอาเฮียเห็นรู้แล้วว่ามันไอ้นั่นอ่ะมันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาเฮียบอกอะไรนะไม่ได้ยินเลย ฮะอะไรนะไม่ได้ยินมันบอกอะไรเปล่าขอให้ไม่ได้ยินตลอดไป <laughs> ดูมัน ส่วนเรานี่ไม่หรอกเราด่าเลยล่ะด่าเสร็จแล้วรีบวางหูตอนนั้นใช้โทรศัพท์แม่ วางไม่ทัน มันด่ากลับทัน <laughs> ทะเลาะกับพวกมัน เร็วๆไอ้พวกนี้ <laughs> เรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับ ของพี่ YouTube ให้ดีๆนะจ๊ะทุกคน กลุ่มปลูกผักเนี่ยช่องเจาะกลุ่มเนี่ยคนที่รักการปลูกเท่านั้นแหละจะเข้าใจพวกเรา DNA เดียวกัน นะจ๊ะ อยากมีรายได้ต้องขยัน ของเราก็มีรายได้อยู่3ช่องนิดๆหน่อยๆก็เอาแล้วใช่ไหม คืออนาคตข้างหน้าถ้ามัน มีการเปลี่ยนแปลงมีการแบ่งรายได้ให้เรามากกว่านี้มันก็โอเคไง ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะว่าทุกคนน่ะยังไงก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไงก็ต้องเกษียณ หยุดทำนู่นทำนี่ก็เมื่อถึงเวลา เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากชีวิตพวกเรามีแค่นี้ ถึงเวลามันก็ต้องหยุดทำ ทุกคนน่ะถึงเวลาก็ต้องหยุด หมดแล้วเดี๋ยวตกเย็นพรุ่งนี้ก็จะมาอันนั้นใหม่ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเข้าใหม่ นี่นะทำแบบนี้เราอะเก็บได้ตั้งเยอะแยะแล้วแล้วเราก็ใส่ซอง อันนี้งอกแล้วที่โรยไว้ เห็นไหมงอกแล้ว มีงอกอีกตั้งเยอะตั้งแยะ โรยหวานๆไว้ คุณณัฐวุฒินวลจันทร์ให้มานี่เราก็เอามา ขยายพันธุ์เยอะๆ เห็นป่ะนี่ เราก็ เอาดอกเขาออกมา เอาเมล็ดพันธุ์ไว้ เก็บอันนี้ออกมานะแล้วเอาไปโรย โรยตรงไหน เดี๋ยวค่อยโรย นี่ กลุ่มปลูกผักขยันขยันทำนะขยันลงคลิปไปเรื่อยนะจ๊ะ แล้วก็เรียนรู้ นึกว่าหายนึกว่าหมด เรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับเข้าไว้ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมง พยายามขยันลงคลิปไป ลงคลิปไปแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิวอย่างที่บอก ลงไปเลย มันจะทำให้ช่องมันลอยตัวยิ่งคลิปเยอะยิ่งดี ใครบอกโอ้ยนานๆลงก็ได้ไม่ต้องอ่ะกลุ่มปลูกผักเนี่ยลงไปแบบรัวๆเลยปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนี่ปลูกนั่นทำอะไรก็แล้วแต่คลิปสั้นคลิปยาวลงไป เข้าใจป่ะ2 นาที3 นาทีก็ลงแต่ให้โอ้โหวันหนึ่ง 3-4 รอบยังได้เลยจะบอกให้ แล้วพอช่องมันลอยตัวเท่านั้นแหละสบายแล้วมีคนมาเห็นนะ ทีนี้ก็แชร์เลยปลูกนู่นปลูกนี่แชร์เข้าไป เข้าใจใช่ไหม ไปแล้ว1สมอง2มือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายก็อย่าลืม ตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ลงคลิปไปเรื่อยๆแบบนี้แหละไม่ต้องไปสนใจใยดีใครจะดูไม่ดูไม่เป็นไรแต่เราก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาด่าด้วยนะคนที่เข้ามาด่าเรานี่ก็ขอบคุณจริงๆถือว่าเป็นการเพิ่มยอดวิวให้เราด้วย ใครก็แล้วแต่ที่ ดูช่องเรา จะดูแค่1 นาที2 นาที นี่ก็ถือว่า เป็นพระคุณอย่างสูงเลย เป็นพระคุณ กับเรามาก ถือว่า เป็นบุคคลที่สร้างรายได้ให้กับเรา ก็ต้องขอบคุณแต่ที่ด่าหยาบคายมากๆก็ต้องขออนุญาตบล็อกไปนะจ๊ะ ไอเราก็เข้าใจเพราะว่าเรามันเป็นคนสาธารณะ พวกเราเป็นคนสาธารณะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกรอรับแรงกระแทก ใครที่คิดจะทำช่องเนี่ย จำเป็นต้องฝึกความอดทนด้วยนะ ฝึกความอดทนตรงไหนหรือเปล่าตรงที่จะมีคนเข้ามาด่าคนไม่ชอบอะไรเงี้ย คือติเพื่อก่อเราไม่ซีเรียส แต่ด่าแบบหยาบคายอะไรแบบด่าหยาบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือไม่ชอบก็กดผ่านไปก็ได้อะไรเงี้ย แต่ทำไมจะต้องเข้ามาด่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 าอยู่ได้ เมื่อก่อนนี้จะมี dislike อ่ะตอนนั้นยังมี dislike จะมีอยู่2 dislike นี่แหละ กด dislike ทุก คลิป ที่เราไอ้นั่นเลยอ่ะ ตอนนี้มันไม่มีจำนวน บอก dislike ไง เมื่อก่อนอุ้ย พอโพสต์คลิปไปกด dislike ทันที คือเราไป ทำอะไรใครมั่งก็ไม่รู้ <laughs> นึกไม่ออก นะอย่าลืม ไปกดใครอยากได้ก็ลองไปติดต่อ ช่องเดโชสุขอินก็ได้ น้องหนวดอ่ะ เมารีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นะ ไปหาติดต่อหาซื้อต้นไม้ที่ช่องน้องหนวดน้องปอเนี่ยน่ารัก แล้วก็ช่องคุณหน่อยบ้านไร่พยอมคุณหน่อยบ้านไร่พยอมนี่ขายต้นไม้น้องหนวดอ่ะช่องเดโชสุขอินก็ขายต้นไม้น้อง A9 ที9เกษตรอินทรีย์ก็ขายต้นไม้ น้องน้อยสาวน้อยทำสวนลองทักไป พวกกลุ่มพวกเราเนี่ยสามารถ ติดต่อหาซื้อได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะ โกงหรือหลอก มีตัวตนแจกเบอร์โทรศัพท์ทุกคน มีเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์เปรียบเสมือนบัตรประชาชนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง มีตัวตนตรวจสอบได้แน่นอน หลายคนไปเจอดูในเพจต้นไม้หลอกขายนู่นขายนี่ขายต้นไม้ขายบ้าบอคอแตกแล้วก็พอจ่ายเงินก็รับบล็อกบล็อกบล็อก ถ้าบล็อกเมื่อไหร่ก็ แจ้งความดำเนินคดีบัญชีม้าไปเลย มาซื้อกับพวกเรา นะ เนี่ยช่องเดโชสุขอินเดี๋ยวเราบอกอีกทีช่องเดโชสุขอินช่องบ้านไร่ของพยอมคุณหน่อยหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่ของพยอมของพวกเรา <laughs> ไปดูติดต่อเก่งจริงๆคนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะแล้วก็น้องหนวดน้องปอเนี่ยอย่างขยันขยันสุดๆเลยเป็นน้องที่น่ารักอ่ะน้อง A9 ที9เกษตรอินทรีย์สาวน้อยทำสวนไปติดต่อ หาซื้อ กดติดตามได้เลยฟังเพลงเพราะๆจากน้องหนวดอ่ะ ของเราก็ ใครทนฟังได้ก็ฟังนะ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาห้าหุนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปแล้ว ดูแลสุขภาพดีๆเด้อ แค่นี้นะ